เพิ่มมานา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสลับตอนวิสุดท้ายนะ นี่ เท่านี้กูก็ตัดแต่งรากไม้ไอ้เหี้ยไม่ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NOKPED เนาะสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ Zyra ตัดแต่งรากไม้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นเออไม่ใช่อาจจะเคยเห็น อาจจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ในปกคลิปเอยหรือว่าชื่อคลิปเอยอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็มาดูเนื้อหากันข้างในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เป็น สี่ บาท เอ่อสะอ่าสามหนึ่งบาท สี่ ดาวธรรมชาตินะครับ ไม่ไม่ได้เอ่อ anomaly เนาะเพราะว่าผมได้ augment มานะครับ เอาละในคลิปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ ตัดแต่งรากไม้อ้อลืมพูดไปเลยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ ต้องขออภัยที่จอมันเป็นโหมด Windows แบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่คอมผมหรือว่าเป็นที่สนามหรือว่าเป็นที่อะไร คือถ้าเปิดเต็มจอเมื่อไหร่อ่ะแบบ เกมค้างอ่ะ เล่น TFT ค้างคือต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็คือ ก็คือต้องขออภัยนะครับที่จอเป็นโหมด Windows แบบนี้เนาะ
แฟมิลี่กับเอ็มบูเชอร์มีในเรื่องหมดเลย
ใช่
กูจำได้ว่าใช่หรือเปล่า เออน่าจะใช่นะ เอ้ยห้องวายเฮ้ยน่าเล่นตะแคบปะเนี่ย
อยากเล่นเบเบดพลังสายฟ้าปะเบเบดพลังหงแดง
อะไรอะ
เอ้น็อกเทิร์นอ่ะ
น็อกเทิร์น
อืมเบเบดพลังสายฟ้า
เปเพจวะ
แชมเปี้ยนผิดไป
หากูได้อาร์คเมน อโตมาต้ามาเฉยเลยพอพูดมึงพูดอะมันได้
ได้รับแชมเปี้ยนหนึ่งทอง จัดไป
เมื่อ
โห ไอ้เหี้ยเอ้ย มา Experiment Experiment
อาร์คเมนกู มันมาอย่างนี้ โป๊ะ หมัดเอาอะไรดีวะ
เฮ้ย sorcerer ก็ได้นี่หว่า
อ่าหยุดน้ำมา นี่ใส่เกราะ sorcerer อยู่ไหนโอเคอยู่นี่หนึ่งตัวอันนี้ขาย ขายขาย เก่งนะเว้ยอาร์คเมนเนี่ยกูชอบอยู่ของบาลา อาร์คเมนบาลาบาลาดิเมีย
เออวลาดิเมียร์เก่ง
ใช่แรงแรง
ถ้าถ้าโลได้นะ ถ้าโลไม่ได้ก็ขยะดีๆนี่เอง
แต่ทำชัวจินพอดีไงมันสวย ถือของดี แบงโลด ฟอร์มสวอปก็ได้ โอเคใส่อีลิท อีลิทสำคัญ
เฮ้ย โดน stun What the fuck ทำไมมา stun กูไกลแท้
บับบับสตันใครวะ
สตันเออสกา ตันอย่างไกล
กูเจอมึงเหรอ
เปล่า
กูก็สกาเหมือนกัน กูก็ตกใจ โต๊ะกระจาย ใจคอบอดี นี่ไงมาแล้วหนึ่งโซเซเลอร์
ผมไม่รู้นะครับใครลาลีโลซาย่าแข่งกับผม
ขาดไปยาก
ผมได้ฟรี
ตีเร็วเหรอวะ คุ้มปะเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้ดีปะ กันเบสดีปะกูทำกันเบสให้ ให้วาลาดีปะวะกันเบสอะ
มึงเล่นอะไรอ่ะ
วาลาไง
ใช่ไม่มึงต้องทำอันนั้น
ซอเซเลอร์
เออกุนซู
ทำแล้วคุณซัวทำไปแล้ว
เอ้ยไม่เออเออที่ตีเร็วอ่ะ เอออะไรนะ กุนซู มึงทำโชจิน
เอา อ๋อพูดผิดพูดผิดอ๋อคุณซูเนี่ย
อืม
ทำละทำละ พูดผิดพูดผิดพูดผิด แล้วกูต้องหาวาลาละทีนี้ หนึ่งตัว เฮ้ยมุนโด เก็บไว้ก่อน หนึ่งตัวเฮ้ยไฮเมอร์
โห
อะไรอะตัวสิบ
รากไม้
เนี่ย
รากไม้ ตัดแต่งรากไม้
เอรักมา ว้าว
แพนโดราไอเทม
แพนโดล่าเหมือนกัน กูหาอะไรทำให้มันเก่งได้วะ แพนโดล่าเหรอ เออแพนโดล่าดิไอ้เหี้ยกูรีโลอยู่อ่ะ กูแพนโดล่า
อ้าว มาเจอกูตัดแต่งรากไม้ รากไม้ บ้านพี่ต้นไม้รกไหมจ๊ะ ต้นไม้รกหรือเปล่า ถ้าต้นไม้รกเดี๋ยวผมจัดการให้
ลากไม้อะไร
ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้
ลากไม้เหรอลากไม้เหรอ
ตัดแต่งรากไม้ ผมไม่แพ้หรอกครับพี่ ผมไม่แพ้หรอกอ้า
<laughs> ลากไม้เหรอลากไม้เหรอ ประมาณยี่สิบตัว
แม่
เกือบยี่สิบตัวมั้ง
กูเอามาตัวเดียวทำบ่นนี่
ไม่ไม่กูกูขนลุกไงกูคิดว่ามันจะโลเหมือนกูไงกูยังหาไม่เจอเลย กูเพิ่งเจอสามตัว
นี่ตัดแต่งรากไม้ เบเบตพลังสายฟ้าเหรอ ตัดแต่งรากไม้หน่อยไหมจ๊ะ ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ โอ้ย โทษทีครับพี่ เวลผมน้อยอยู่
ไม่เป็นไรครับ
เออ
เดี๋ยวก็เอาไปลงในเบนให้หมด เดี๋ยวนะ โอเค ไม่เจอ อ๋อเจอเวลา หนึ่งตัว เดี๋ยวนะตัดนี่ไงกันเวท ด่วนด่วนกันเวทปั๊บ
รากไม้ ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่ โอ้ยอย่างแรงไอ้สัตว์
โอ้ยเฮีย
ตัดแต่งรากไม
น็อกเทิร์นทีใส่
้ตัดแต่งรากไม้
เฮีย late game นี่น่าโหดนะเนี่ย ไอคิงเฮียอะไรเนี่ยอุ้ยแชมเปี้ยนห้าทองแบบสุ่ม รับมานาสี่หน่วยต่อการโจมตี เฮ้ย น่าใช้อะเนี่ย กูจะได้ตีรัวๆโหยเฮีย
เดี๋ยวกูช่วยตัดแต่งรากไม้ให้ รากไม้ ตัดแต่งรากไม้ <laughs> ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ โอ้ยรากไม้ โอเค โอเค
เจอกูอีก
ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ไหมครับพี่ พี่ขา ตัดแต่งรากไม้
จ้า
ตัดแต่งรากไม้ ได้รับมานายี่สิบเมื่อสังหารศัตรู อันนี้มันแบบแบบเหมือนปึ้ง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 เลยป่ะทั้งนั้นอะ
ไม่รู้ว่ะ
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่ตอน
ตัดแต่งรากไม้ เพราะเดี๋ยวมันสี่ดาวอ่ะ การันตีแรงแน่แม่จ๋า
ขาด
อุ๊ย แย่ละ
ไหล
ที่รัก ขอทิชชู่หน่อยสิ
โอ้ดี
เขาลุกไม่ได้ น้ำยาหกใส่เขา น้ำยาไอ้ยาดมอ่ะ ตัดแต่งรากไม้ อุ๊ย ไอ้เหี้ย ทำไมกูโดน โอ้ กูตัดแต่งรากไม้ช้าเลย เข้าใจเล่นนะพี่
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว หน้าชอทูธ
ไอ้เหี้ยนี่มันมี โอเค กูเข้าใจละ
อ๋อกูรู้แล้วกูต้องเล่นกูต้อง เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนของเวลาละอื้อหืออะไรที่กูไม่ต้องการเอามาจ้า
ระวังไอ้อูจิมาตะนะ มันมีตัดมานา
เอ้าเลือดกูเหลือสามสิบแล้วเหรอ
ตัดแต่งรากไม้
กูแตกแล้วเพื่อนเจอกัน
เดี๋ยวกูตัดแต่งรากไม้ให้ทุกคนเลย
นั่นจะ
บ้านรกใช่ไหม
สองดาวต้องเจอบ้างแหละเอาจริง
ตัดแต่งรากไม้ โหหายอย่างเร็ว ตัดแต่งรากไม้ ขอแรงกว่านี้ ตัดแต่งรากไม้
ๆโป๊ะ
สุดยอด ตัดแต่งรากไม้ เออ อูจิมาตะ กูเจอมึงใช่ไหม ไม่ใช่
โอ้โหแล้วมาเจอบอดหานี่กูแตกละ
ตัดแต่งรากไม้
ไป
ตัดแต่งรากไม้
บายเพื่อนบายเจอกันเกมหน้า
ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้กูยังไม่สี่ดาวเลย
กูจะไม่เล่นอีกแล้วไอ้สัตว์ห่าเนี่ย
เฮ้ย
กูนั่งหมุนตัวสองบาทสองดาวอ่ะไม่เจอ หมุนจนกูแตกอ่ะ ควายเกมเหี้ย กูจะไม่เล่นคอมรีโลตลอดไป
ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ บุ้ม ตัดแต่งรากไม้ บุ้ม โอ้โห พี่เขาถึกจัง แต่แล้วไง ตัดแต่งรากไม้
โอ้ย
ตัดแต่งรากไม
หมดดีแบบ
้
บอลยังแข็งอะที่หาย โหดอยู่
คำถามคือเมื่อไหร่กูจะเจอตัดนะ กูเจอละ นี่ รากไม้
นี่แหละไอ้คนนี้แหละที่มึงเจอแหละ
มันจะทำเอเบซ่าทำไมวะในเมื่อมัน ไม่มี ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากอ้าว ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้
แตกไม่ต้องทำ
ตัดแต่งรากไม้
แต่แต่งราก
โอเค
มันแรงขนาดรากไม้มึง
<laughs>
มันชิ่งได้เหรอ
เออ
หน้าใส่ เอ็กเพริเมนต์อะจะได้สกิลอันเนี้ยสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูเลือดไหล ความเสียหายจริงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้แค่ตัดมานามันอยู่ไหนวะ ไม่รู้กูเอาไว้อย่างงี้ก่อนแล้วกัน
อะไรอ่ะ
กูไม่รู้ว่ามันเอาตัดมานาไปไว้ไหนไง ถ้ามันมาตัดมานาซายากูกูก็แพ้ไง โอเค ไม่เป็นไรโซอี้กูก็ได้แคสอยู่ ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ กูมีสองดาวสี่บาทรอบที่แล้วกูไม่มี ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้ <laughs> เอามึงเลือกเลยมึงจะตัดแต่งรากไม้ตัวไหนหำเล
อันนี้มันคือ เดี๋ยวนะอันนี้มันคือตัดตัดมานานเหรอ
อืม เนี่ยตัดมานามันเนี่ยเนี่ย
อืมกูเพิ่งรู้เลยนะเพิ่มมานา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสลับตอนวิสุดท้ายนะ นี่เท่านี้กูก็ตัดแต่งรากไม้ไอ้เหี้ยไม่ใจตรงกันไอ้สัตว์ ไม่เป็นไร
ร้อย เรียบร้อยโดนดีมา
ตัดแต่งรากไม้โซอี้มาทางนี้คุ้มกว่าอีกไอ้เหี้ย ตัดแต่งรากไม้ ตัดแต่งรากไม้
โจมตีกัน
โดนกูตัดแต่งรากไม้เข้าไป
แรงจังแรงจัด ตัวหนึ่งบาทนี่ถ้าสี่ดาวมันเก่งทุกตัวปะ
ก็ใช่
มันมีตัวไหนเก่งมั้งวะ ที่รู้มีไวโอเลตแล้วล่ะแล้วก็ตัดแต่งร่างไม้มึงเนี่ย
<laughs>